เครื่องคิดเลขพิมพ์กระดาษเสียนะครับ โชว์ P error เปิดให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ ขึ้นตัว E ก็สาเหตุก็คือจากตรงนี้นะครับ เห็นเฟืองป่ะครับนะเดี๋ยวผมเปิดนะหนึ่งสองสาม นะครับ คือเฟืองขับจากมอเตอร์ มันไม่มาถึงตรงเนี้ยครับ เพราะว่าเฟืองมันหลวม นะครับ เฟืองมันรูดนะครับ อีกทีนะครับ คือมอเตอร์มันหมุนน่ะ แต่ว่ามันขับเฟืองไม่ได้ ก็ต้องซ่อมที่เฟืองตัวขับตัวเนี้ยครับ เพื่อให้มันมีแรงแล้วก็มาหมุนเฟืองหลัก ตัวอื่นต่อไป นะครับ ใครมีปัญหานี้ก็ ส่งมาซ่อมได้นะครับ ครับเพราะว่าตัวเนี้ยจะเกิดบ่อยมาก ก็เป็นทุกตัวครับ ถ้าเป็นนานๆก็จะเจออาการอย่างเงี้ยนะครับ ครับ สวัสดีครับ